สวัสดีครับกลุ่มพวกเราชื่อ
กลุ่มสถิติค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุภาพคำภูมิครับ
ครับผมชื่อเด็กชายณัฐพลวงศ์เรืองครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาขวัญนาคค่ะ
เร็ว
ฮะ เอาพูดเลยครับ อธิบาย
ครับ ข้อมูลของเราคือไซส์รองเท้านักเรียนชั้นป .2/4 ครับ มี เบอร์ 38 เบอร์ 44 มีเบอร์ 41 เบอร์ 42
ครับ
สูงคือเบอร์ 44 ครับ
ครับ
หาค่าพิสัยจากข้อมูล
อ่ะ
มากที่สุดลบข้อมูลที่น้อยที่สุดครับก็คือ 44 ลบ 38 ค่าพิสัยเท่ากับ 6 ครับ ต่อไปหาความกว้างของอันตรภาคชั้นครับ นำค่าพิสัย หารด้วยจำนวนชั้นที่กำหนดครับ เท่ากับ6หาร3เท่ากับ2ครับ
ครับ
แล้วก็นำมาสร้างตารางแจกแจงความถี่ครับ ครับ ชั้นที่ 1 นะครับ เบอร์ 38 ถึงเบอร์ 40 นะครับ มี นักเรียนที่ใส่รองเท้าเบอร์นี้ 14 คนครับ ส่วนชั้นต่อไปนะครับ 41 ถึง 43 ครับ มีนักเรียนที่ใส่เบอร์นี้ 11 คนครับ ต่อไป ชั้นสุดท้ายเบอร์ 44 ถึง 46 ครับ มีนักเรียนที่ใส่ รองเท้าเบอร์นี้ 1 คนครับ และ สร้างตารางแจกแจงความถี่โดยมี ขอบบนขอบล่างครับ และเมื่อทำตารางนี้เสร็จแล้วก็ทำออกมาเป็นกราฟครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ สถิติ ชื่อ
ชื่อกลุ่ม
ท่าประจำตัวชื่อกลุ่มท่าประจำตัว
ครับ ทำเรื่องอะไรกันครับ ส่วนสูงครับจากการทำงานนี่เป็นยังไงบ้างเพื่อนให้ความร่วมมือดีไหม
เพื่อนช่วยกันทำดีมากครับ
ช่วยอธิบายให้หน่อยว่าเราทำอะไรยังไงบ้างกระบวนการ
วาดรูปเขียนวาดตารางตีเส้นผมวาดตารางครับ
ผมวาดรูปครับ
ผมวาดรูปครับวาดรูปตรงนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระบายสีได้เฮ้ยไอ้พวกระบายสีครับ ไปเอาไหน
ใครเป็นคนคิดเลขครับ
ผมไม่
ค่าพิสัยได้เท่าไหร่
25หรือ25
25ความกว้างอันตรภาคชั้น ชั้นไหนที่ มีส่วนสูงเพื่อนจำนวนคนมากที่สุดครับ อยู่ในช่วงไหน
ช่วง150 ถึง
นะครับฮิสโทแกรมนะครับทำเสร็จสมบูรณ์ดีไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์นะครับ
ใส่สอบประกาศ
ทีนี้ก็หัวหน้าห้องบอก ไม่ใช่หัวหน้ากลุ่มบอกขอบคุณนะครับ
และทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสถิติเถื่อน
อ่า
พวกเราทำงานกันอย่างเป็นทีม
ครับ
มีความสามัคคีทุกคนช่วยกันทำแล้วก็ พวกเราหาเป็นวันเกิดของนักเรียนชั้นม .2/4 มีข้อมูลดิบ ก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็หาค่าพิสัยโดยการหาค่ามากลบค่าน้อย ค่ามากก็คือ7ลบ1เท่ากับ6นะคะ แล้วก็หาความกว้างของอันตรภาคชั้นก็คือพิสัยก็คือเท่ากับ6หาร7มีจำพิสัยหารจำนวนชั้นได้6หาร7เท่ากับ 0.8 หรือประมาณเป็น 1 ค่ะ แล้วก็มีตารางแจกแจงความถี่แบ่งช่วงกำหนดใส่ข้อมูลแล้วก็เขียนความถี่ ก็จะมีเลขวัน วันที่ 1 มีรอยขีด วันที่ 1 มีความถี่ 8 วันที่ 2 มีความถี่ 6 วันที่ 3 ความถี่ 2 วันที่ 4 ความถี่ 5 วันที่ 5 ความถี่ 5 วันที่ 6 ความถี่ 1 วันที่ 7 ความถี่ 5 แล้วก็มีขอบล่างขอบบน วันที่ 1 ขอบล่างขอบบน 0.5 ถึง 1.5 วันที่ 2 ขอบล่างขอบบน คือ 2.5 ถึง 3.5 วันที่ 3 3.5 ถึง 4.5 วันที่ 4 4.5 ถึง 5.5 วันที่ 5 5.5 ถึง 6.5 วันที่ 6 ขออภัยค่ะ วันที่ 6 5.5 ถึง 6.5 และวันที่ 7 6.5 ถึง 7.5 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮิสโทแกรม
แล้วก็มีหนูพูดไม่ถูกอะครู
อะไรที่คุณได้ครูถามนะครับ
ค่ะ
ดูจากฮิสโทแกรมเนี่ยเพื่อนในห้องเราเนี่ยนะครับ เกิดวันไหนมากที่สุด
เกิดวันจันทร์มากที่สุดค่ะ
วันจันทร์มากที่สุดนะครับ ส่วนเพื่อนที่เกิดน้อยที่สุดคือวัน
วันเสาร์ค่ะ
มีวันไหนที่เท่ากันบ้างครับจำนวน
มี
มีไหมครับ
พุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ค่ะ
ครับ โอเค ก็เผื่อหัวหน้าบอกขอบคุณคุณครูนะครับ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู ขอบคุณ
ครับ เริ่มถ่ายแล้วครับ แนะนำตัวก่อน
ชื่อเด็กหญิงพิชชาภาษาวิจิตรเลขที่20
ชื่อเด็กชายตะวันวรรณชัยครับ เลขที่6
ชื่อเด็กหญิงพัชราคำเท้าค่ะเลขที่20ชื่อเด็กหญิงชนาพันธ์ค่ะเลขที่23ชื่อเด็กหญิงวิภาสุภาเลขที่28ชื่อเด็กหญิงธนิตามาค่ะเลขที่26ชื่อเด็กหญิงพิชชาแบบค่ะเลขที่20
ชื่อเด็กหญิงนฤพิมวรรณชัยค่ะเลขที่22
เริ่มอธิบายเลยครับว่าทำเรื่องอะไร
ข้อมูลดิบน้ำหนักของนักเรียนชั้นม.2
ครับ
4ครับ
ได้ค่าพิสัยเท่าไหร่ครับ
44
44
ได้ความกว้างนะภาคชั้น เท่าไหร่8เอามาสร้างเป็นตารางนะครับ เป็นยังไงบ้างเพื่อนช่วยกันดีไหม
อาจจะยังครับ
เพื่อนช่วยกันดีเนาะ ขอบบนขอบล่างใครเป็นคนคิดครับ คนไหน
ลูกค้าคนเดียวนะครับ
สุดท้ายเราจะได้เป็นฮิสโทแกรมนะครับ ฮิสโทแกรมใครวาดครับ ใครวาดฮิสโทแกรม ใครตกแต่ง
หลายคนครับ
อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงทิ้งท้าย การทำงานของเพื่อนเป็นยังไง
ดีค่ะ
ดีเนาะ ทีนี้นะครับครูมีคำถาม ว่า น้ำหนักของนักเรียนเนี่ยนะครับ สูงสุดอยู่ในช่วงไหน
80ครับ
น้อยสุด
น้อย
มีช่วงที่เท่ากันไหมครับ
มีครับ
โอเคนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวหัวหน้าบอกครับหัวหน้ากลุ่ม
นักเรียนคนเรา
ขอบคุณ
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มหนึ่ง ชื่อกลุ่มว่า
ค่ากลางที่มีความหมาย
เริ่มจากข้อมูลดิบนะครับ พวกเราเลือกเป็นน้ำหนักของเพื่อนในห้องนะครับ ต่อไป ค่าพิสัยนะครับผมเอา สูตรก็คือค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดนะครับ ค่ามากสุดในข้อมูลดิบที่ผมได้นะครับคือ80ค่าน้อยสุดคือ35นะครับ จะได้ค่าพิสัยเท่ากับ45แล้วพวกผมนะครับ ได้ กำหนดจำนวนชั้นเท่ากับ4นะครับแล้วก็สูตรคือพิสัยหารด้วยจำนวนชั้น จะเท่ากับ 11.25 ผมปัดขึ้นไป12ครับ ไอติมครับ
ซึ่งในการสร้างตารางแจกแจงความถี่นะคะเราจะแบ่งช่วงออกเป็น4ช่วง ช่วงแรกน้ำหนัก35กิโลกรัมถึง46กิโลกรัมมีความถี่หรือจำนวน16ค่ะ ช่วงที่2 47ถึง58กิโลกรัมมีความถี่อยู่ที่3ค่ะ ช่วงที่3 59ถึง70กิโลกรัมมีความถี่อยู่ที่11ค่ะ ช่วงที่4 71ถึง82กิโลกรัมมีความถี่อยู่ที่5ค่ะซึ่งรวมๆแล้วมีความถี่ทั้งหมดในตารางแจกแจงความถี่ที่35จำนวนค่ะ
และนี่
ซึ่งตารางแจกแจงความถี่ในการหาขอบล่างขอบบน ในช่วงแรก ตารางแจกแจงความถี่ขอบล่างขอบบน เท่ากับ 34.5 ถึง 46.5 ช่วงที่ 2 46.5 ถึง 58.5 ช่วงที่ 3 58.5 ถึง 70.5 ช่วงที่ 4 70.5 ถึง 82.5 ซึ่งในการสร้างฮิสโทแกรมนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น 34.5 46.5 58.5 70.5 82.5 ความถี่ตรงนี้ เราจะแบ่งเป็น 4 ระยะ 5 10 15 20 ตามจำนวนความถี่ของข้อมูลตรงนี้ค่ะ
นี่นะครับยังมีคำถามให้เพื่อนๆตอบกันด้วยนะครับ
อธิบายเพิ่ม
ในการสร้างคำถามถามตอบ จากตารางแจกแจงความถี่สรุปได้ว่าเพื่อนๆในห้องมีน้ำหนักอยู่ในช่วง ตรงนี้จะเว้นให้เพื่อนๆตอบค่ะ ในช่วงที่มากที่สุด และน้ำหนักในช่วงที่น้อยที่สุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนน้ำหนักของเพื่อนในช่วง 71 ถึง 82 กิโลกรัม หากนำจำนวนในช่วงที่มากที่สุดและช่วง 59 ถึง 70 กิโลกรัม มารวมกันจะมีเพื่อนในช่วงนี้ทั้งหมดคนค่ะ
โอเคครับ ครูก็ชื่นชมนะครับเดี๋ยวค่อยบอกตอนท้าย ว่ากลุ่มนี้ทำงานได้ดีเยี่ยม ใครที่นะครับช่วย ก็ ถือว่าดีนะครับใครที่ ตกแต่งก็สวยงาม ใครเป็นคนคิดเลขกลุ่มนี้ ช่วยกัน หลายคนนะครับใครเป็นคนตกแต่ง ร่วมกัน รวมกันครับก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีการ present ก็ถือว่า present ได้เข้าใจง่ายชัดเจนนะครับ ส่วนคำถามครูก็ไม่มีครับเพราะว่าเราได้สร้าง คำถามการตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตบอกขอบคุณคุณครูแล้วก็ส่งงาน
ถ่ายรูปกันเลยเริ่ม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม248
อธิบายข้อมูลเลยครับเป็นข้อมูลอะไรเอ่ย
ข้อมูลดิบวันเกิดของนักเรียนม.2/1 จันทร์ มี5คน อังคารมี5คน พุธมี5คน วันพฤหัสมี8คน ศุกร์มี4คน เสาร์มี3คน อาทิตย์มี5คนค่ะ
ครับแล้วเราเอาข้อมูลดิบไปหาอะไรต่อ
2หาค่าพิสัยค่ามากลบค่าน้อยเท่ากับ8ลบ3เท่ากับ 5
อ่า จากนั้น
ความกว้างของอัตภาพชั้น พิสัยหารจำนวนชั้น คือ 5 หาร 7 เท่ากับ 2
ครับเราไปสร้างอะไรต่อครับ
1ตารางแจกแจงความถี่ วันเกิดของนักเรียนม.2/1 วันจันทร์100-5ความถี่5วันอังคาร100-5ความถี่ วันพุธ100-5ความถี่5วันพฤหัส100-8ความถี่8วันศุกร์100-3ความถี่3วันเสาร์100-3ความถี่3วันอาทิตย์100-5ความถี่
อ่า
1 3 5
ครับ ไปฮิสโทแกรมเลย
สร้างฮิสโทแกรมตามแนวความถี่ วันเกิด 1 ถึง 7 คือจำนวนวันที่เพื่อนเกิดค่ะ วันเกิดขอบบนขอบล่าง ขอบบนเอาค่าน้อย มาคูณกับค่ามากแล้วก็หารด้วย 2 ค่าบนเอาค่าน้อย คูณ
บวก
เท่ากับ
บวก
บวกค่ามากหารด้วย 2 ค่ะ ความถี่ เท่าจำนวนคนที่ได้ค่ะ
แล้วก็เพื่อนในฮิสโทแกรมเพื่อน มีเกิดวันไหนเป็นส่วนใหญ่
วันพฤหัส
พฤหัส วันน้อยสุดวันไหน
วันเสาร์
เสาร์วันไหนที่เท่ากัน
จันทร์อังคารพุธแล้วก็ อาทิตย์ค่ะ
โอเคอ่ะพอขอบคุณคุณครูครับ ครับอ่ะคุณนานาลีมีอะไร สอบถาม
สวัสดีครับพวกผมกลุ่ม 2วันนี้จะมา present เรื่อง histogram ข้อมูลดิบคือสีแต่ละคนที่ชอบ สีขาวมี 3 คน สีแดง 2 สีเขียว 4 สีฟ้า 5 สีม่วง 6 สีเหลือง 2 สีน้ำเงิน 1 สีดำ 5 สีชมพู 2 ค่าพิสัยหาได้จากค่ามากลบค่าน้อยเท่ากับ7ลบ6เหลือ6เอ้ย7ลบ1เหลือ 6 ต่อมาครับเราจะมาดูข้อมูลกับ ข้อมูลของตารางแจกแจงความถี่กันข้อมูล อันนี้คือสัญลักษณ์แทนจำนวนครับ รอยขีดก็คือตามอันนี้ครับมีตามนี้ 3เป็นขีด 1จำนวนคือ1ขีด ครับ ต่อมาความถี่ก็คือจำนวนอันนี้ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปขึ้นกราฟฮิสโทแกรมครับเราจะขีดกราฟขึ้นให้ตรงกับเลขที่เรา เนี่ยครับ เลขของข้อมูลดิบแล้วเราก็จะขีดเส้นขึ้นไปให้มันเหมือนรูป สี่เหลี่ยมแล้วเราก็จะเขียนขอบบนขอบล่างไว้ข้างล่างขอบบนขอบล่างหาได้จาก ค่ามากที่สุดกับค่าน้อยที่สุดลบกัน
บวกกันหารสอง
หารสองจะได้นี่ครับ ความถี่ก็ก๊อปมาจากนี้เลยครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
17 29 7 7 24 13 19 22 10 19 20 3 24 8 15 13 26 13 8 2 25 2 ถึง 7 8 ถึง 12 14 ถึง 19 20 ถึง 25 26 ถึง 31 ความถี่ 6 6 6 7 12 ตารางแจกแจงความถี่ข้อมูล
สวัสดีค่ะ กลุ่มข้อมูลตึงมืดวันนี้นะคะเราจะมาทำ ก่อนเริ่มไม่ได้บอกส่วนสูงของชั้นม.2/3 นะคะ ข้อมูลดิบนะคะมี 34 ข้อมูลนะคะ ค่าพิสัยนะคะ เราเอาค่ามากลบค่าน้อยนะคะได้ 28 ความกว้างของอัตภาพชั้นนะคะพิสัยคือ 28 จำนวนชั้นคือ 6 เราหารออกมาได้ 4.6 เราปัดเศษขึ้นเป็น 5 นะคะ ตารางแจกแจงความถี่นะคะ ข้อมูลนะคะ 150 ถึง 155 นะคะ มีความถี่ 10 นะคะ 156 ถึง 161 นะคะ มีความถี่ 10 162 ถึง 167 มีความถี่ 8 174 ถึง 179 มีความถี่ 2 180 ถึง 185 ไม่มีนะคะ
ตารางแจกแจงครับ ความถี่ ขอบล่างขอบบน ข้อมูล 150 ถึง 155 ขอบบนขอบล่าง ขอบบนคือ 149.5 ขอบล่างคือ 155.5 ความถี่คือ 10 100 156 100 ถึง 161
ขอบบนคือ 155.5 ขอบล่างคือ 161.5 ความถี่คือ 10 162 ถึง 167 ขอบบนคือ 161.5 ขอบล่างคือ 167.5 ความถี่ 8 168 ถึง 173 ขอบบนคือ 170 167.5 ขอบล่างคือ 173.5 ความถี่ 4 ข้อมูล
รีวิว
174 ถึง 179 ขอบบนคือ 173.5 ขอบล่างคือ 179.5 ความถี่
ตั้งใจฟังเพื่อนนะครับ
180 ถึง 185 ขอบบนคือ 179.5 ขอบล่างคือ 185.5 ความถี่ 4 ทำกราฟออกมามันจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ
ประสบอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้าง
อุปสรรคคือทำตารางไม่เป็น ความตารางแจกแจงความถี่ต้องโทรหาเพื่อนให้เพื่อนช่วยกราฟก็เขียนไม่เป็น อันนี้ข้อมูลก็ได้มาไม่ครบ อันนี้ก็หาไม่ได้หาไม่เป็น ตารางก็ทำผิด อันนี้ก็หายาก อันนี้ก็ทำต้องให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วย อันนี้ก็ทำไม่เป็น
เพื่อนช่วยคือเพื่อนในกลุ่มหรือว่าเพื่อน
เพื่อนในกลุ่ม
ในกลุ่มเนาะช่วยกัน
บางคนก็ไม่ทำไม่น่ารักเลย
ใครไม่ทำบอกนะครับเขียนมาด้วย ชื่อสมาชิกอยู่
อยู่ข้างหลังค่ะ
ด้านหลัง โอเคเดี๋ยวจะให้นะครับเพื่อนเพื่อนในห้องนะครับ ถามคำถามนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลของห้องเรียนเรานะครับ ใครที่ ให้ commentator นะครับ เพื่อนหน่อย
อาจารย์เฟรมคะ
เอาไม่ใช่ถามเพื่อนครับมีปัญหา
อาจารย์
ใครเตี้ยที่สุดในห้อง อะไรครับพูดไม่รู้เรื่อง ถามอะไรก็ได้ครับถามเองก็ได้ ถามกันเอง
เมื่อกี้เขาถามว่าใครเตี้ยที่สุดในห้อง ผมบอกว่า ผมว่าน่าจะเป็นอารัตครับ
อ๋อใครสูงสุด
สูงสุดน่าจะเป็นโบนัสครับสูงสุด
อะไรนะ
โบนัสสูงสุดครับ
แล้วในการเก็บข้อมูลนะครับ ข้อมูลน้อยสุดอยู่ในช่วงไหน
อยู่ในช่วง 150 ถึง 155
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ